ครับสวัสดีผู้รับบริการทุกๆท่านนะครับก็ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์ Century Care Nursing Home ครับ กับผมนายแพทย์เอกนะครับวันนี้จะรับหน้าที่นะครับเป็นผู้นำพาทุกๆท่านนะครับเดินเยี่ยมชมแผนกต่างๆของศูนย์เราครับ
ที่ Century Care เรามีทีมแพทย์และบุคลากร สหสาขาวิชาชีพ ที่มีความเชี่ยวชาญในการดูแลผู้สูงอายุ ผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมอง ผู้ป่วยอัมพฤกษ์อัมพาต หรือผู้ป่วยที่ต้องการฟื้นฟูหลังผ่าตัด ทางศูนย์เราก็พร้อมให้บริการตลอด 24 ชั่วโมง เพื่อให้ความมั่นใจในการดูแลสุขภาพของผู้สูงอายุ และผู้ป่วยทุกคน นอกจากนี้เรามาพร้อมกับเครื่องมือและอุปกรณ์การฟื้นฟูที่ทันสมัย เหมาะสำหรับการฟื้นฟูสมรรถภาพทั้งทางร่างกายและจิตใจ เพื่อให้ผู้ป่วยและผู้สูงอายุสามารถกลับไปดำเนินชีวิตอย่างมีคุณภาพ ตามศักยภาพสูงสุดของตัวเองอีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์ฝึกเดินที่ช่วยฟื้นฟูการเคลื่อนไหวและเสริมสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ เครื่อง TMS ที่ใช้สำหรับกระตุ้นสมองด้วยคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เพื่อช่วยฟื้นฟูการทำงานของระบบประสาท วารีบำบัดช่วยเพิ่มความผ่อนคลาย เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ลดการรับน้ำหนักของข้อเข่า ข้อสะโพก ระหว่างการออกกำลังกาย ทั้งนี้ที่ศูนย์ Century Care Nursing Home ยังได้รับรางวัลต่างๆ จากหลากหลายหน่วยงาน ซึ่งการันตีไว้ซึ่งคุณภาพและมาตรฐานการดูแลผู้สูงอายุ หรือผู้มีภาวะพึ่งพิง ศูนย์ Century Care Nursing Home อยู่ที่ซอยลาดกระบัง 24/1 แขวงลาดกระบัง เขตลาดกระบัง กรุงเทพมหานคร หรือโทรติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 0957132222